พาปรุงสวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าครัวมาทำไข่ขยี้กุ้งพริกน้ำปลาค่ะ ไข่นุ่มๆ กุ้งเด้งๆ เขาทำกันยังไง ไปเข้าครัวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ Pom จะใช้พริกนะคะ 4 เม็ดค่ะ ต้นหอม 2 ต้นนะคะ ผักชี 1 ต้นค่ะ หอมแดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมะนาว 1 ลูกค่ะ Pom ใช้ไข่ 3 ใบค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หัวน้ำปลาแท้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และสุดท้ายนะคะ กุ้งทำความสะอาดแล้ว 5 ตัวค่ะ อันดับแรกนะคะ เราหั่นพริกกันก่อนเลยนะคะ Pom ใช้พริก 4 เม็ดนะคะ หรือว่าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณพริกได้ค่ะ ได้พริกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นหอมแขกนะคะ หรือว่าใครจะใช้หอมแดงก็ได้นะคะ แต่ว่าผมใช้หอมแขกค่ะ ใส่ประมาณนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ แล้วก็ตัดครึ่งแบบนี้ค่ะ ส่วนต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักชีผมจะซอยรวมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มทำพริกน้ำปลากันก่อนเลยค่ะ ผมจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวน้ำปลาค่ะ มะนาวนะคะ ผมใส่ 1 ลูกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาละลายน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากน้ำตาลมะพร้าวเราละลายนะคะ เรามาใส่หอมแล้วก็พริกที่เราซอยเอาไว้รวมกันเลยค่ะ เมนูวันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ สารอาหารครบถ้วนค่ะ ได้โปรตีนทั้งจากกุ้งนะคะ แล้วก็ทั้งจากไข่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้พริกน้ำปลาแล้วนะคะ เราก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ เราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ เราเริ่มขยี้ไข่เลยนะคะ Pom จะไม่ขยี้แรงนะคะ เพราะว่า Pom ชอบไข่เป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ไข่ก็เราจะเป็นชิ้นนะคะ ไข่ขาวก็ไข่เหลืองก็จะแยกกันอยู่นิดนึง แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ผมจะใส่กุ้งลงไป หลังจากเราสังเกตกุ้งเราจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็ลดไฟลงค่ะ เราจะใส่พริกน้ำปลาที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ราดลงไปเลยค่ะ เมนูหน้านี้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากค่ะ ชอบแซ่บๆ โปรตีนเน้นๆนะคะ ขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ ไข่ขยี้กุ้งพริกน้ำปลาจ้า เสร็จแล้วค่ะ
คลิปนี้ Pom ต้องลาไปแล้วค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ที่ช่อง YouTube Pom พาปรุงนะคะ และก็ Facebook Profile Page นะคะ Pom อุ่นไอรักค่ะ มื้อนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ